สวัสดี
มีคนไม่ให้ทำการบ้านอ่ะ ขอได้ไหม ขอนะขอ
สวัสดี
มีคนไม่ให้ทำการบ้านอ่ะ ขอได้ไหม ขอนะขอ
หนาวมากวันนี้ เขาล้อมรอบ hot coffee นี่ไปประเทศอะไรกันคะ
เราอยู่นี่ฮะสวิตไทยแลนด์นี่แหละครับ
ไม่แล้วแต่งกันทั้งคู่เลยนะคะ
จริงครับ
อ๋อ ไปฮันนีมูน
ครับแหมฮันนีมูน
เชิญค่ะ ข้างนอกเลยค่ะ
โอ้โห
พอใจ เราจะไปกินอะไรกันคะ ลูก ลูกหนาวไหม อย่างหนาวเลยอ่ะ อุ้มลูกกันเหรอคะ พอใจ เย็นไหม
ใช่ครับ
คิวมากอะคาเวียร์ฮัลโหล คาเวียร์ คาเวียร์ คาเวียร์ทำไมหม่ามีดูแลดีอย่างเงี้ยคะ หม่ามีซื้อรองเท้าสีชมพูสวยๆให้ใส่เหรอคะ ฮะ คาเวียร์คะ ทำไมรองเท้าสวยกว่าพี่พลอยอีกอะคะ ฮะ ดูสิ ตอนแหลมากเลยอะผา ทำไมอะออกนอกบ้านต้องใส่รองเท้าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เดี๋ยว เปียกขนเปียก
เดี๋ยวขนเปียก แล้วก็ยืนให้ใส่รองเท้าแบบรู้เรื่องมากเลยอะ คาเวียร์ถ้าชิลลี่เห็นชิลลี่ต้องกินแน่ๆเลย รองเท้าคาเวียร์ <laughs> ฉีดชีสเสร็จแล้วก็ถอดรองเท้านะคะลูก
โอ้ย
โอ้ย
เขามาเอาเองจ้ะ
ดูซิ love scene เนี่ย อะไรเนี่ย เกินไปแล้วนะคาเวียร์ โอ้ยพอใจขอ hand หน่อยค่ะ
แฮน
พอใจ hand จ้ะ
ให้พี่พลอยก่อน
hand ให้พี่พลอยก่อน hand
เซตก่อน
hand ค่ะ hand ค่ะ hand hand hand
พอใจ
พอใจค่ะ
คิดดีๆเร็ว hand ก่อน
hand
hand
โอ้ย เขากำลังบ่นคาเวียร์ไปด้วยแล้วเขาก็ทักทายเราไปด้วย สร้อยสวยนะคะลูก
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
hand อุ้ยเรื่องพอใจเก่งที่สุดเลยดูมองคาเวียร์ดูมองคาเวียร์ <laughs> พอใจ อ๋อ
เกลียดกันอ่ะ
หาว หาวแล้วนั่งลงสิคะ
เอามือ แฮนยังไง กลัวโดนแย่งเหรอ
<laughs>
กลัวโดนแย่งเหรอ จะดีก่อนนั้นคอยก่อนหมอบดาวคอยเห็นไหม คอยนะ คอย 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 คอย
ดูสิจะได้กี่วิ
ครับ ยังกลัวนี่ก็กลัว ปกติเวลาแบบไม่มีอะไรเขาก็ไม่ค่อยนี่นะคอยก่อนคอยดีๆจะให้ขึ้นไหมหรือให้ขึ้นนั่งดีๆคอยอัพ คอยเก่งมากคอย เก่งมากอัพ ดีมาก อัพ อัพนั่งดีๆ
ยัง
ดูดิ
ไปข้าง
อีกข้างอีกข้างอุ้ย
เซ
ซุปเปอร์พอใจนะคะ ดูสิ พอใจ ทำไมแม่มาแล้วมีกิฟติดผมอะคะคาเวียร์ คืออะไรอะคะ
เพราะว่ามาคอยเรียกร้อง
พอใจเป็นเด็กที่ฉากเซล
อ่านบทเครียดไหมคะ
อ่านบทด้วยนะคะทำการบ้านช่วยมามีหน่อยนะคะ
เครียดไหมคะ พรุ่งนี้ต้องไป
มาเป็นเด็กที่ขาก่อนเลย
เถียงกับพี่พลอยอะเขาไปท่อง
<laughs>
สู้เขาเขาไปฝึกเถียงแล้วกับพี่พอใจ
น่ารักดูสิ
ขอกิฟติดผมให้พอใจบ้างได
คาเวียร์ติดกิฟต์อะพ้อใจก็อยากติดแล้วตอนนี้จุดๆนี้
แบ่ง กิฟแบ่ง
คาเวียร์ทำไมเธอนิ่งอย่างนี
ตร้งนี้ก็คือไม่ต้องมองพี่พอใจพี่พอใจไม่ได้
ชอบเปลี่ยนทรงผม
นี่
<laughs> ชอบเปลี่ยนทรงผมเหรอคะน่ารัก
ตรงนี้แม่ชอบไหมคะ
อะไรก็เราใส่กิอะไรนั้นลงไปด้วย
ติดกิฟ
ใส่
แม่จะยัดทุกอย่างนะ
แกล้งคาเวียร์
ติดกิฟติดกิฟ
น่ารัก
แม่จะให้ใส่ทุกอย่างไม่ได้นะคะ
ดังโง่เหรอลูกคาเวียร์ทำทรงดังโง่เหรอคะ คาเวี ย
คาเวียบอกคาเวียมองพี่พลอยก่อน
แล้วคาเวียก็รู้เรื่อง
ไปอยู่บ้านไปอยู่เชียงใหม่ไหมคะจะหนูจะได้เป็นอย่างนี้ทุกวันเลย เอาไหม
คาเวีย
แม่ต้องมีแล้วแหละ โอ้ยพอใจดูพอใจมอง
ทำให้เป็นกลมๆเร็ว
มิ้นนะ
อุ้มเด็กอยู่ อุ้มเด็กอยู่
อุ้ยหยดใส่หลังพอใจผา
ไม่หยดมันไฟเย็น
ไฟเย็นมันไม่ถึงนี่ไง
พี่แพร ใช้ไม่ได้กับพอใจคำว่าไปแล้วนะ
I'm sorry, even if it's my fault. It's not like I don't know how to say.
Congratulations.
Stop that thief! It's a cat with nine lives.
ทำไมตาน้ำข้าวอะค่ะ
อยู่เมืองนอกครับ
โอ้ยเราทำโบนันซ่าให้เป็นเมืองนอกได้นะคะแต่ว่ามีข้าวกะเพรา หยอกสาวใช่ไหม พาสาวมากินพิซซ่า เหนื่อยทั้งคู่
แต่คาเวียร์วิ่งเก่งมากนะ
เขาชอบ
เนี่ยเล่นกันแบบนี้พอนะ เล่นกันแบบนี้ไม่เล่นรุนแรงกันนะ เนี่ย เล่นกันแบบนี้นะ ใช่ จะดมก้น
เธอเป็นรักแรกของฉัน
หิวน้ำกันละ พี่ไม้น้ำลายไหลอ่ะพี่ไม้กินบ้างอุ้ยพี่ขากินข้าว
คุณก้า
โอ้โอเคโอเค
เด็กที่โตเมืองนอกก็ต้องไม่ใส่เสื้อหนาวในอากาศแบบนี้ป่ะคะ
เหมือนออนไหมลูก
My heart is beating, I can't unwind. My heart is beating, I can't unwind.
My heart is beating, I can't lie.
วิ่งเร็วเชียร์คะ ฮะ หิวใช่ไหม ง่วงแล้ว โน เสียงพี่สิงโตเขาลูก
อ่ะไปดูไปดูไปดู
ดูอะไรคะพี่จี โอ้โห เดินแบบเหรอ อ่ะไหนซ้อมเดินแบบสิถ้าเรามีแคทวอล์ก เดินแบบกับพี่ม่อนอ่ะ เดินแบบเดินให้ตรงอ่ะ เก่งจังเลย คาเวียโดดได้เหรอ
ไม่ต้องไปเล่นแมวมันเลอะมันเลอะ
เดินได้แต่ว่าไม่เล่นตรงนี้ โอเคตรงนั้นได้ค่ะ โนค่ะ ไม่ใช่ตรงนั้นโอเค คาเวียดื้อละ
ไปไปไปเดี๋ยวหัวนี้
ถ้าดื้อละเดินขึ้นเลยนะ
ไปตรงหญ้าตรงหญ้าเดี๋ยวเลย
เดินเล่น ไปค่ะ ไปเดินเล่นไป ไปขึ้นรถเข็นโอ้ย รีบใหญ่เลย ไปขึ้นไปนั่ง
ขึ้นไป
ต้องอุ้มต้องอุ้มกระโดดไม่ถึงหรอก
ขึ้นไปแล้ว
ไปเที่ยวไหนคะ เอาไปปล่อยสวนสัตว์ ใช่ไหม คุณหญิง คุณหญิง หญิงใหญ่ ไม่นั่งเลยนะคะ
แต่จุงไม่อยู่ในกล่อง
ไป อือหือแกหลับเลยจ้ะ ไป เนี่ยให้เดินแซงไม่ได้เลย โอ้ยไม่เห็น
เห็นมันก็อยู่ในบ้าน ตัวมันซ้ายบนนะ
เห็น เดินนำตลอดเลยอ่ะ คาเวใจเย็นๆ ถ้าวิ่งเร็วๆเนี่ยไม่อุ้มนะ ถ้าหมดแรงอ่ะ พอแล้ว เริ่มละหนังเริ่มละ
ยิ้มทำไมอ่ะ
เริ่มขอให้อุ้มแล้ว
มาใส่ประตู รถไหน
ไม่ไหวแล้ว เมื่อยแล้วค่ะ หนูวิ่งเยอะแล้วเดินกลับไม่ไหวแล้ว ฮะไม่ไหวแล้วเหรอ คาเวียร์ชอบทำอะไร กิ้งโพง อืมกินอิ่มมันคันไขมัน ใช่ไหม ถูเป็นแมว อ้าว
คาเวียร์ good girl ก่อน good girl
เพื่อนอยู่ไหน
รู้แล้วว่ามีเพื่อนมา คาเวียร์ใจเย็นๆนะ ไปแอบดูตรงหน้าต่าง
เขาไปเพื่อนอยู่ไหนเขาไปเพื่อนอ่ะ
เชื่อหมู่บ้าน
คาเวียร์ แอบดูเพื่อนขนาดนั้นเลยเหรอลูก
มีตัวไหนบ้าง
คอยก่อนรู้ไหมใครมา
นี่เยอะแยะเยอะเลยอ่ะ
แต่ว่ามันต้องเก็บไว้แบบ
เออแล้วเขาจะบริหารให้แทนที่บินซื้อหุ้นมิน่ไม่ต้องบริหารอะไรเงี้ย
ใช แล้วคาเวียร์ตัวเล็ก
พี่บุ้งก็ ตอนนี้เยอะเข้ามาแบบ
โอ้ยไข่ชอปเปอร์สีขนสวยมาก
แอปดู คาเวียร์ยังแบบว่าทำไมมันตัวเท่ากันเลยวะโอ้ยดูช็อปเปอร์
ฮัลโหลชอป
ฟัดกันแล้ว
นะโดนแล้ว
เออมันต้องฟัดกันอย่างนี้คราวที่แล้วมันไม่ใช่ฟัดกัน
มีหนุ่มมาหาอีกแล้ว
นี่แน่ นี่แน่
มีหนุ่มมาหาอีกแล้ว
นี่แน่
เออคาเวียร์
นี่นี่
นี่ไปใส่เสียง
คอย
ค่อยคอย คอย
เอาไก่วาง
คอย
หยอกสาวใช่ไหมพาสาวมากินพิซซ่า เหนื่อยทั้งคู่
두근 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 너만 떠올리는 내 맘은 매일 매일 설레이는 예감으로 가득한 걸. 처음 널 만났을 때의 그 느낌 날 바라보는 내 눈빛 속에 숨이 막혀 이유 모를 이런 두근거림은 난 처음인 걸. 내게 말할까 난 아무것도 할 수 없는 걸. 두근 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 쉴 새 없이 뛰는 심장은 매일 매일.
설레이는 예감으로 가득한 걸. 어쩌다 마주쳤을 때 그 떨림, 그 떨림, 귀까지 울리는 심장 소리. 어디 아픈 건 아닐까 걱정마저 되는 건 넌 알고 있니? 내 가슴 가득 차오르는 걸. 매일매일 두근두근 너만 떠올리는 내 맘은 두근두근 온통 너의 생각으로 가득한 걸. 내 마음의 소리 나만 그런 걸까? 혹시 내게도 들리지 않을까? 조심 조심 두근 두근 내게 다가갈수록 커지는 두근 두근 내 마음을 더 숨기고 싶지 않아. 두근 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 너만 떠올리는 내 맘은 매일 매일 사랑스러운 기분으로 가득한 걸. Ignite. 매일 매일 사랑스러운 기분으로 가득한 걸.